นี่ กินผลไม้กระป๋องค่ะทุกคน ครั้งแรกนะยายบอกว่าเปรี้ยวหรือเปล่าถาม อุ้ยเจ๊ เอออร่อยเนาะเอออร่อย ครั้งแรกของเขานะทุกคนดู โอ้ยกินดูดูดู อร่อยจังเลยผลไม้กระป๋อง โอ้ยกินเอายาใจเย็นๆกินใจเย็นๆกินใจเย็นๆเอออย่าไปรีบ ลองของใหม่นะคะทุกคนอู้ดูทีละสองลูก <laughs> เอาดิดู เอาดิดู หนูกินทีละสองลูกสองลูกเลยค่ะ อันเรื่อง เขาเกรงใจนะทุกคน <laughs> แอบมีคนเกรงใจนะแบบแบ่งให้มุนอกินด้วยเออแบบกินแบบรีบๆกินแล้วก็แบ่งแบ่งให้มุนออย่างเนี้ย ซึ่งมุนอบอกแล้วนะคะว่ามุนอไม่กินให้ยายกินเลยดู เขารีบกินแล้วเขาก็จะแบ่งให้เราอย่างเนี้ย อ่ะกินตะวันขึ้นซ่าเยอะเนาะอืมถ้าตะวันขึ้นซ่านะเออ นี่พอเราบอกว่าไม่กินทีนี้กินทีละลูกแล้วนะเออเมื่อกี้บอกจะแบ่งให้เราน่ะกินทีละสองลูก <laughs> มีคนเดียวกินให้หมดเลย นี่ดูกินเอาจะหมดกระป๋องแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นขนมที่ร้านเขาส่งมาให้นะคะ แต่อันนี้เคยมาให้มาแล้ว หมดทุกคนหมดเกลี้ยงเหลือแต่น้ำ <laughs> เหลือแต่น้ำ พี่หน่อยลูกไปไว้เออ อ๋อไม่พอซดน้ำค่ะทุกคนดูซดน้ำ ซดน้ำ <laughs> โอ้ยไม่ต้องซดก็ได้น้ำ โอ้ดูชอบขนาดไหนดู โอ้ มันหวานเนาะมันเป็นน้ำเชื่อมนะทุกคนดู กินเยอะก็ไม่ดีนะ <laughs> แต่นานๆกินทีค่ะโอ้ยหมดกระป๋องเลยค่ะดู หมดกระป๋องเลยนะกระป๋องหนึ่งนี่น้ำหนัก ตั้งห้าร้อยหกสิบสองกรัม เนื้อมันรวมทั้งหมดนะทุกคนดู ดู อร่อยด้วย เป็นขนมที่อร่อยมากๆเลยขอบคุณร้านลูกคิดมากๆเลยนะคะที่ส่งขนมของกินมาให้ยายตลอดเลย ซึ่งเขารู้ไงทุกคนว่า ยายไม่มีสวัสดิการไม่มีอะไร เขาก็เลยบอกว่า ถ้าสมมติว่ายายไม่มีอะไรกินอ่ะยายสามารถไปเปิดร้านเขาได้ตลอดเลยว้าอร่อยจังเลย <laughs> น่ากินจังเลยดูสินี่นี่ น่ากินมากๆเลยเอาลองชิมสิชิมสิเออเปิดพิธีหน่อยสิ เออเขาอวยพรเขาอวยพรทุกคนเออขอให้พรนี้กลับไปถึงเจ้าของร้านนะคะ หน้าตาเนี่ยหน้าปุบหน้าปุ้งเนี่ยดูเนี่ยหน้าเนี่ยบวมเนี่ยเหมือนคนไม่สบาย แต่ก็ไม่สบายจริงๆแหละทุกคนไม่รู้ว่าโดนยุงกัดหรือว่าพักผ่อนน้อยหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละถุงใต้ตาอ้วนเลย กินเยอะๆค่ะ เดี๋ยวมีมาม่าไปให้อีก มาม่านี่ไม่ได้เอาไปเยอะ <laughs> เออเอาไปเยอะแล้วเดี๋ยวหายไปอีกเดือนหนึ่งน่ะกว่าจะมาน่ะ <laughs> ไปไหนวะ อังกีบ่ อังกีกะเหรอ อังกีกะพี่อ่ะนอนล่างเขาก่อน เออเอาทีละชิ้นทีละชิ้น ไม่ใช่น้อยๆนะน่ะผลไม้หนึ่งกระป๋องขนมอีกตั้งหลายชิ้น เดี๋ยวจะปีกไว้ให้นะ มันจะล้นเอออย่างนี้หน้าตาจะได้สวยๆหน่อย ขนมปังเนี่ยอร่อยมากเลยไส้สตรอเบอรี่ อันนี้ก็อร่อย อันนี้ของชอบเธอเลยเนี่ย เลตาซอย วันหนึ่งกินเป็นแพ็ค ไม่ใช่กินน้อยๆนะเราเนี่ย พอไม่ได้กินก็ไม่ได้กินเลยพอกินแล้วก็กินเยอะจังเลยเยอะแม่สิบร้อยอ่ะในแม่วะ กระป๋องนี่จะเอาเหรอเอาไป เออ กระป๋องก็จะเอา <laughs> มาม่ากันนี่เหรอได้
อ้าว
เออกู เนี่ยแกะดูเฉยๆ เออกินสักซองสิ <laughs> ต้องกินทุกซองนะลองของใหม่ค่ะ อยู่แค่อยากกินกันเนาะ อังกิดาวมี บางขนมปังยังอุ้ยบ้างไหม อันเต้ไปอ่ะ อยู่เนี่ยโถได้อ่ะเดี๋ยวมาม่าอยู่ได้
อ้าวไปแล้ว
โอ้ยแกะก็แกะยากแกะเย็นเขามีรอยให้แกะค่ะนี่ เอา ข้างในยังมีอีกชั้นหนึ่งนะเอา เออนั่นแหละ เออ เอออร่อยค่ะอันนี้มีผงชูรสนิดหน่อย มีเกลือนิดหน่อย เอออุ้ยใช่ไหมโอ้ยกินใจเย็นๆเถอะ โย่ได้อ่ะได้พอได้ โอ้ยเอ๊ะ ดูดูพยาทองเอาใส่ไปใส่ไป อย่าเอาไปเยอะ เอาไปเยอะแล้วกินแต่มาม่าไม่ได้นะ แต่ว่าเวลามาม่าเนี่ยเอาผักใส่หน่อใส่อะไรก็อร่อยนะ เออถ้าหมดแล้วก็เอามากลับมาเอานะ มินเราเนาะก็ทำไม่เอาเนาะเออ โอ้ลูกเค้กเกลียวมินเราก็ทางคือแย่ อ๋อทำ <laughs> เธอพูดอะไรของเธอ จะบอกนะ เอากี่ซองแล้วเนี่ย หนึ่งสอง สาม เก้า แปดเก้าสิบ เอาไปสิบซองพอเออ ถ้าหมดแล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปให้อีก เอาไปเยอะเธอกินวันละสามสี่ซอง ไม่ได้นะมันกินเยอะไม่ดีเยอะ มาบาเกตดองคิดดองเยอะนะมาบาเกตดองคิดดอง เออแบ่งให้เขาด้วยแบ่งให้พี่ธิดาด้วย เออโยนไปเลย เออน่ะ โอ้ยนักนักของฉันเหลือเท่าไหร่เนี่ย <laughs> นี่มาม่าเนี่ยอยู่ที่บ้านนะเออจะกินก็มาเอา อยู่ที่นี่ไม่มีใครกินหรอกแต่ว่าก็คือแบบไม่อยากให้ยายเอาไปเยอะนะเพราะว่าเอาไปเยอะแล้วก็กินแต่มาม่าน่ะไม่กินอย่างอื่นแล้วน่ะ เออเนี่ยจะเก็บใส่ถุงไว้ให้อย่างดีเลย เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ถ้าไม่กลับมาเดี๋ยวจะเข้าป่าไปหาแล้วก็จะแบกไปให้นะเออ เอาไปเยอะยายน่ะเป็นคนมีน้ำใจนะเอาไปเยอะก็ไปแบ่งให้คนอื่นไปหมดเลย แบ่งให้เขาไปหมด